สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมสวยๆมาให้ชมนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือฝีมือชาวบ้านนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าก่อนใครค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ สามตะโกเครือสมอนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ โฮลแปรขนองนะคะ ผืนนี้โฮลแปรขนอง เครือสมอค่ะ ลายแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจโฮลแปรขนองสามตะกอนะคะ เครือสมอสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะผืนละ 2,900 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ วันนี้มีแต่ผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะ มาให้เลือกไปดูแลค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลนะคะสามตะกอเครือสมอสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติอีกผืนนะคะ เป็นผ้าโฮลค่ะ โฮลแบบนี้นะคะ โฮลสีชมพูนะคะ เครือสมอโฮลเครือสมอแบบนี้ค่ะ สีธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านผสม ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,900 บาทค่ะ 2,900 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ยังคืนนี้ยังไม่อาบน้ำยานะคะ ผืนต่อไปค่ะ 3 ตะโกค่ะ เครือสมอสมปักปูมชายครุยนะคะ สีธรรมชาติอีกผืนค่ะ วันนี้มาโทนหวานๆหมดเลยนะคะ โทนชมพูออกเขียวๆนะคะ เพราะว่าเป็นเครือสมอค่ะ ผ้าเครือสมอสีธรรมชาตินะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ เครือสมอสีชัดนะคะ ลายชัดมากค่ะ สีธรรมชาติผืนนี้สวย ท่านใดสนใจทักมาค่ะ3 ตะโกเครือสมอสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ผืนละ 2,900 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ พับ3จะพับยากนิดนึงค่ะ เป็นผ้าที่อยู่ในไม้แขวนนะคะ ผืนต่อไปค่ะ 5 ตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สีธรรมชาตินะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วผ้านิ่มมาก ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,500 บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ พับยากนิดนึงค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ สีธรรมชาติสวยๆ รับไปไม่ผิดหวังค่ะ ผืนต่อไปค่ะ 5 ตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้ว หน้านางสองชั้นนะคะ มีชายครุยค่ะ ยูงรำแพนค่ะ เป็นผ้า5ตะกอผืนนี้นะคะ 2 เมตรกว่า 5 ตะกอนะคะ ทอเหมือนลายน้ำไหลค่ะ แต่เป็นตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจทำให้มันแปลกออกมานะคะ ขั้นแบบนี้ ตัวขั้นอาจจะใหญ่นิดหนึ่งนะคะ แต่ก็สวยค่ะ หน้านางสองชั้นชายครุยนะคะ นกยูงค่ะ ยูงรำแพนนะคะ หน้านางสองชั้นแบบนี้ค่ะ หน้านางออกเขียวๆนะคะ หน้านางก็สวย นกยูงก็สวยค่ะ ผืนนี้2 เมตรกว่าค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,300 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ ผืนใหญ่นะคะ หน้านางสองชั้นค่ะ นกยูงสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ